ใครมีปัญหาเรื่องไขมัน LDL นะคะทำยังไงก็ลดไม่ลงมาฟังพี่เต๋าค่ะ
L นะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังพี่เต๋าเล่าประสบการณ์ค่ะ
ค่ะเป็นคนที่เคยมีปัญหาเรื่องไขมัน LDL สูงนะคะ ในขณะที่เราควบคุมการกินแล้วก็ทดลองมาหลายวิธีมากๆไม่ว่าจะเป็นอดอาหารกินน้อยนึง แต่ว่าออกกำลังกายมากขึ้น แต่พอไปตรวจเลือดกลายว่า LDL ยังสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานเหมือนเดิม สุดท้ายนะคะมีโอกาสได้รู้จักชุดผลิตภัณฑ์ feelgreat ก็เลยลองเปิดใจใช้เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน นะคะพอไปเจาะเลือดกลายเป็นว่า ผลเลือด LDL เราลงมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ว้าวกว่านั้นก็คือไขมัน HDL ซึ่งเป็นไขมันที่คุณหมอเองก็เป็นคนบอกว่าขึ้นยากมาก แต่ของเราขึ้น อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีในระดับของผู้หญิงที่ควรมีนะคะ อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ใครที่สนใจใช้ชุด feelgreat เพื่อลดระดับไขมัน LDL นะคะ ก็ทัก inbox แคลรี่มาได้เลยค่ะ